สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ ที่ใช้งานในเมืองก็ดีใช้งานนอกเมืองก็ได้นะคะ คันนี้เลยพี่ๆคะขึ้นเขาลงห้วยสบายเลย เพราะเป็น Isuzu Mu-x สามจุดศูนย์ Ultimate ขับ สี่ นะพี่นะ ได้สีดำหล่อๆแบบนี้เลย เลขไมล์อยู่แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะ เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้นะ ดูคลิปนี้ให้จบเลย เดี๋ยวหนูพาชมรอบคันเลย ว่าได้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยอยู่กับเซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto นะพี่ๆ วันนี้เรายังอยู่กันที่ Thorauto สาขา สอง แยกมินบุรีนะคะ อ่ะพี่ๆรู้ว่าอยากดูคันนี้แหละสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นฝากระโปรง เดิมฝากระโปรงแท้โรงงานนะเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลย กระจังด้านหน้าสีเทาเข้มๆแบบนี้นะคะ ตัดด้วยโลโก้โครเมียมอ่าเพิ่มความดุขึ้นไปอีกนะคะสำหรับไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะพี่ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะของรุ่น สามจุดศูนย์ นี้นะ ได้ออปชันแน่นๆเลยนะคะ โคมเดิมโคมแท้โรงงานนะคะพี่ๆคะ อ่ะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะ ติดต่อสอบถามเซลแอร์ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก นะคะอ่ะสำหรับด้านหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดด้วยกัน ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ล้อกันบ้างนะคะสำหรับซุ้มล้อคันนี้นะพี่ โอ้โห โป่งๆ โล่งๆ แบบนี้เลยพี่เดิมแท้โรงงานทุกจุด นะคะ ล้อได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงานะคะล้อเดิมล้อแท้โรงงานคันนี้ได้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ มาบันไดด้านข้างนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานได้ตามปกตินะคะ โอ้โห พี่ได้รถปี ยี่สิบเอ็ด แล้วไมล์โคตรน้อยเลย นะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นกระจกพับปรับแบบไฟฟ้านะคะ ไปไปดูด้านในกันสักนิดนึงสำหรับด้านในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยสีดำแบบนี้นะพี่นะ สวยมากเลย คอนโซลด้านหน้ากว้างๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานเลย นะสีนะตัดกันแบบโอ้โหพี่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ เหมือนลักษณะเหมือนสี rose gold เหมือนกันนะอันนี้นะอ่าแต่เป็นออกสีแบบน้ำตาลนะคะอ่ะดูหัวน็อตเสา A สักนิดนึงน็อตเดิมน็อตแท้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขจุดแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบเลย นะคะอ่ะเสา B ค่ะสำหรับเสา B หัวน็อตต่างๆ ก็ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับสักจุดเลย สติกเกอร์เดิมโรงงานก็มีด้วยนะคะพี่คะ มาเดี๋ยวพาดูชมตัวเม็ด dot เม็ดอาร์คตัวโครงสร้างเพิ่มเติมนะบิดเบี้ยวคดงอไหมนะดูซิอ่ะสำหรับตัวโครงสร้างนะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะเม็ด dot เม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้เลยนะถ้าพี่สนใจนะคะคันนี้นะ น่าสนใจมากๆเลย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับเบาะนะคะหนึ่งคู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยแล้วได้เป็นแบบคูเออแบบ <laughs> ได้เป็นเบาะคูแม็กนะคะพี่ขาคือนั่งแล้วมันไม่ร้อนนั่งแล้วเป็นหนังไต่เย็นนั่นเองนะพี่นะ สุดสวยเลยสำหรับคันนี้นะ ดุดุเลยถ้าพี่ชอบนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่ะสำหรับด้านหลังเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะคะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย legroom กว้างมากๆพี่จ๋าแล้วเบาะอันนี้นะคะสามารถพับเก็บได้นะพี่มันเก็บลงมาได้นะหนูเปิดตรงนี้แล้วมันจะดันลงมาแล้วมันก็จะพับลงได้นะคะด้านบนเอ่อเพดานนะมีช่องแอร์มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้โดยสารท่านด้านหลังนะคะไม่ร้อนแน่นอนแล้วเพดานนะพี่สภาพเป็นไงไม่มียันไม่มีเจิมเนียนๆแบบนี้เลยนะคะตรงกลางมีจุดชาร์จแบตให้ด้วยนะคะมีทั้งเสียบปลั๊กแล้วก็เป็นแบบเสียบสายนะคะอ่าพี่พี่ขาปะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายคันนี้กันต่อนะคะ สำหรับด้านท้ายเห็นไหมโอ้โห Isuzu Mu-X นะ นะ Mu-X รุ่นย่อยจัดเต็มเลยโคมเดิมโรงงานนะพี่นะ <coughs> เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีด้วยกันห้าจุดนะคะ อ่าถ้าขับสี่ตัวท็อปแล้วมันต้องออปชั่นแน่นกว่าคันอื่นอยู่แล้วนะ อ่าคันนี้เป็นฝาท้ายเป็นเปิดแบบไฟฟ้าเนี่ยพี่ๆแต่ว่าหนูยังไม่ได้สตาร์ทรถนะ อ่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดู อันนี้นะคะฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยพี่กดชึกเดียวมันขึ้นมาให้เองแบบนี้นะคะ ด้านหลังเบาะสามารถพับได้กว้างๆแบบนี้เลย นะคะพับลงไปปุ๊บ นะพี่สามารถเอาของเอาอะไรเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยเอาของจุได้เยอะแยะเลยนะคะอ่ามีจุด ชาร์จต่างๆนะพี่ไฟเฟยอะไรนะมีครบเลยสำหรับคันนี้หัวน็อตต่างๆนะพี่ดูได้น็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีขยับเลยไม่มีไขด้วยนะคะ อ่าถ้าพี่ๆสนใจ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้สีดำเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะไมล์ที่ เก้าหมื่น กว่า ติดต่อสอบถามได้เลยนะเซลแอร์ยินดีบริการ ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก นะคะดูได้ มาเดี๋ยวหนูปิดนะคะสำหรับตัวนี้นะด้านท้าย เป็นไงล่ะสวยเลยเนี่ยค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันต่อ สำหรับฝั่งนี้นะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะเล็กรูมันกว้างนะพี่คันนี้นั่งกันแบบสบายๆออกต่างจังหวัดนั่งกันชิวๆเลย มาเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับดีกว่าได้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับฝั่งคนขับได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ Multifunction แบบนี้เลยนะ โอ้โห นี่รับสายโทรเข้าโทรออกได้สบายเลย หน้าปัดนะคะ เป็นเรือนไมล์เออเรือนไม่ใช่หน้าปัด เรือนไมล์หน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิตอล นะคะ หน้าจอใหญ่มากพี่จ๋าเท่า iPad ได้แล้วมั้ง เป็นระบบทัชสกรีน แอร์ออโต้แล้วเป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่าเบรกมือไฟฟ้าครบครันเลยพี่พร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวหนูขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูสักนิดนึงดีกว่านะคะ ว่า เลขไมล์เนี่ยมันตรงกับที่หนูพูดจริงไหมนะคะ คันนี้ได้เป็นปุ่ม push start อยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้นะพี่นะ อ่า พอดีน้ำมันจะหมดด้วย <laughs> ไม่ได้เติมน้ำมันเหรอเนี่ย อ่ะ ไมล์นะคะ เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองพี่ๆค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์สวยๆแบบนี้เลย หน้าจอที่หนูบอกนะทัชสกรีน อ่า หน้าจอ Navigator นำทางได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ Air Auto พี่นะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ห้ามพลาดนะคะ กระจกมองหลังนะคะอ่าตัดแสงอัตโนมัตินะพี่นะ ปะเดี๋ยวหนูขออนุญาตดับเครื่อง แล้วก็พาไปชมตัวเครื่องยนต์คันนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไง อ่าหนูเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะเครื่องยนต์ สามพัน นะพี่นะวิ่งทางไกลสบายๆเลยนะคะ เครื่องยนต์สภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลย จุดแต้มสีในแต่ละจุดมีครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดิมโรงงานทุกจุดพี่ดูตามหัวน็อตต่างๆ เม็ดดอทเม็ดอาร์คนะคะ เดิม แน่นอนนะคะ ได้โครงสร้างเกรด A นะคะ คานด้านหน้าคานเดิมคานแท้นะคะ หมุดต่างๆนะไม่มีขยับเลยพี่ๆขาดูได้ไม่ใช่รถชนหนักแน่นอน ไม่ใช่รถจมน้ำแล้วก็ไม่ใช่รถเกิดอุบัติเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะคะ นี่นะคะ แผ่นเพจมีนะพี่ตะเข็บต่างๆ เดิมแท้โรงงานเลยหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะสำหรับฝากระโปรงนะคะ ได้เป็นฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะคะ พี่ขาสติกเกอร์อยู่ครบอยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะถ้าพี่ๆมองหารถนะคะ ใช้งานนะคะที่เป็นเจ็ดที่นั่งแล้วออปชั่นแน่นๆจัดเต็มวิ่งในเมืองดีวิ่งนอกเมืองก็ได้นะคะ หนูเคลียร์คันนี้ให้เลยนะคะสำหรับสำหรับคันนี้นะเป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate ได้ออปชั่นแน่นๆ แล้วเป็นตัวท็อปสุดของตารางแล้วนะคะพี่ๆคะราคาแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะหนึ่งล้านบาทมีทอน ถ้าพี่ๆสนใจนะห้ามพลาดเลยสำหรับคันนี้นะ ติดต่อสอบถามเซลแอร์ได้เลย ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก และยังไงหนูฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพราะว่าหนูอัปเดตรถใหม่ทุกๆวันเลยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ